สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ พบกับหมอดูแองเจล่า หมอดูเมืองตรัง เปิดไพ่เปิดดวง by แองเจล่า พบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้หมอดูแองเจล่าก็จะพาเพื่อนๆมาเปิดไพ่เปิดดวง เดือนตุลาคม ให้กับราศีตุลนะคะ ซึ่งในคลิปที่ผ่านๆมาหมอดูแองเจล่าก็เปิดไพ่มาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็เว้นไปบ้างนะคะ เพราะว่าบางวันก็ไม่ว่างเลยนะคะ แต่วันนี้ว่างก็พยายามที่จะทำคลิปมาให้เพื่อนๆ เพื่อจะให้ได้ร่วงรู้ก่อนล่วงหน้า จะได้ทันเหตุการณ์นะคะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจจะดูดวงให้ละเอียดมากกว่ากงล้อจักรวาล สามารถติดต่อเข้ามาโดยตรงกับหมอดูแองเจล่านะคะ ทาง Facebook Angela Barbie ID Line Angela Barbie ตัวเล็กติดกันนะคะ และ ทางโทรศัพท์ 0825587871 ค่ะ รวมทั้งสามารถติดต่อมาทางช่องทาง YouTube นะคะ Angela 6565 WorldClass ค่ะ สามารถพูดคุยแล้วก็ทักทายกันได้นะคะ มาดูกันเลยนะคะว่า ดวงราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 จะเป็นยังไงบ้างนะคะ พลังจักรวาลจะสัมผัสดวงชะตาของคนราศีตุลจะสร้างความเปลี่ยนแปลงหรือสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตมากน้อยแค่ไหนนะคะ ใบแรกของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้ใบ The Emperor ค่ะ ใบ The Emperor นะคะ เป็นใบหนึ่งซึ่งแสดงถึงความมีอำนาจบารมีค่ะ คนที่หยิบไพ่ใบนี้ ส่วนใหญ่มักจะเป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็เป็นใหญ่เป็นโตนะคะ มีลักษณะของความเป็นผู้นำนะคะ อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสายงานราชการ หรือสายงานทางด้านตำรวจทหาร หรือคนที่มีตำแหน่งยศต่างๆนะคะ อาจมีลูกน้องบริวารมากมายค่ะ แล้วก็เป็นที่นับหน้าถือตาในวงสังคมด้วยนะคะ อาจจะเป็น ชาวต่างชาติหรือได้ไปใช้ชีวิตในต่างชาติต่างประเทศเป็นระยะเวลาอันยาวนาน อาจจะเรียนหรือได้ไปเรียนต่างประเทศ หรือได้ทำงานในต่างประเทศ หรือได้ทำงานร่วมกับชาวต่างชาติ หรืออาจจะได้สามีหรือภรรยาเป็นคนต่างชาติได้ค่ะ และก็ลักษณะของคนที่จับไพ่ใบนี้นะคะ มักจะสร้างความยิ่งใหญ่ ด้วยความสามารถของตนเองค่ะ แล้วก็เป็นคนที่มีความหนักแน่นและมีความยุติธรรม ซึ่งสามารถขึ้นมาเป็นใหญ่เป็นโตได้นะคะ เขาก็จะยึดหลักของความ จริงและความอดทนเป็นเลิศค่ะ ถือว่าเป็นที่ยอมรับในวงสังคมได้เลยนะคะ ในตำแหน่งต่อมาก็คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับคนในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 นะคะ ได้เป็นใบ Eight of Swords ค่ะ หรือ 8 ดาบ คนที่ได้ใบนี้นะคะ อาจมีเรื่องอึดอัดขัดข้องใจ แล้วก็อาจจะมีเรื่องบางอย่าง อย่างเช่น อุปสรรคต่างๆที่กีดขวางหรือมีอุบัติเหตุซ้ำๆซากๆนะคะโดนรถชนหรือว่าถ้ามีเรื่องเกี่ยวข้องกับคดีความก็ถึงขนาดขึ้นโรงขึ้นศาลแล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทบาดหมางใจนะคะแนะนำว่าช่วงนี้ให้เก็บเนื้อเก็บตัวนะคะเพราะ8ดาบก็เหมือนกับดาบที่รายล้อมเรามันเหมือนอุปสรรคต่างๆมากมายที่เข้ามาเกี่ยวข้องกับเรารอบด้านนะคะ เก็บตัวอยู่กับบ้านสงบปากสงบคำให้มากนะคะให้ระวังคำพูดด้วยนะคะเพราะว่า คำพูดหรือการทำสัญญาผูกพันใดๆนะคะควรตรวจสอบให้ละเอียดด้วยนะคะเพราะว่าบางครั้งคุณอาจจะ มีปัญหาในสิ่งนี้ด้วยค่ะทางด้านสุขภาพก็อาจจะเจ็บป่วยแต่ก็เป็นชั่วครั้งชั่วคราวค่ะหรืออาจจะถึงขั้นเข้าโรงพยาบาลนะคะแต่ก็ไม่ร้ายแรงมากค่ะ ใบต่อมาก็คือใบตำแหน่งการงานของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ Queen of Cups ค่ะ ใบ Queen of Cups ถ้ามาเกี่ยวข้องกับหน้าที่การงานก็หมายถึงคุณอาจจะได้ร่วมงานกับผู้หญิงคนหนึ่งซึ่งมีความอ่อนหวานเรียบร้อยแล้วก็เป็นคนที่ฉลาดนะคะเป็นคนที่มีความดีงามแล้วก็ความสุขค่ะเพราะฉะนั้นในใบนี้อาจจะรวมถึงความหมายว่าเป็นใบภรรยาด้วยนะคะเป็นใบควีนของความสุขควีนของความรัก ค่ะและก็คุณก็จะมีความรู้สึกดีๆกับสิ่งนี้นะคะการงานของคุณก็ดูเหมือนกับว่าสุขสบายแล้วก็แฮปปี้มีความสุขกับการทำงานมากค่ะผู้ที่หยิบไพ่ใบนี้นะคะจะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็จะได้รับพรจากเหล่าทวยเทพเทวดานะคะให้ได้รับความโชคดีด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะเป็นตำแหน่งทางการเงินของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ Ten of Pentacles ค่ะ หมายถึง10เหรียญนะคะคนที่ได้รับ ใบ10เหรียญนี้ จะอยู่อย่างมีความสุขค่ะจะมีชีวิตอย่างอภิมหาเศรษฐีมีทุกอย่างครบค่ะมีทุกอย่างที่เพอร์เฟกต์แล้วก็โดยสภาวะทางการเงินก็สามารถเนรมิตทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณปรารถนาได้นะคะ10เหรียญหมายถึงเงินก้อนใหญ่ก้อนโตที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณด้วยค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะเป็นตำแหน่งทางความรักของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้ใบ Eight of Wands ค่ะความหมายของ Eight of Wands ก็คือ8กระทาหรือว่า8ไม้เท้านะคะผู้ที่หยิบไพ่ใบนี้ส่วนใหญ่ก็กิจการธุรกิจทางการงานก็จะมีการขยับตัวแล้วก็มีที่ทำงานประจำพนักงานทั่วไปก็จะได้เลื่อนขั้นหรือว่าเลื่อนตำแหน่งนะคะแล้วก็มีความรับผิดชอบในหน้าที่การงานมากขึ้นมีความเจริญก้าวหน้าในหน้าที่การงานมากขึ้นหากคุณเป็นเจ้าของกิจการคุณก็จะได้เปิด สาขาหรือบริษัทเพิ่มมากขึ้นนะคะ เพราะว่า8ไม้เท้าก็คือ Infinity ในเรื่องการงานค่ะ เพราะฉะนั้นงานของคุณก็จะมีเพิ่มปริมาณหรือมี การ คนทำงานให้กับคุณมากยิ่งขึ้น คุณก็จะเป็นตัว control หรือว่าเป็นหัวหน้างานที่สามารถที่จะ control เอางานต่างๆ เพื่อเพิ่มเป็นเงินทองให้กับคุณได้อย่างมากมายมหาศาลนะคะ แต่สำหรับทางเรื่องของการเรียนนะคะ ก็อาจจะได้ศึกษาต่อได้คะแนนดี และอาจช่วงนี้จะเป็นคนที่มีความกระฉับกระเฉงคล่องตัวในการทำงาน นี่แหละค่ะ ความรักของคุณก็ตกเป็นใบ Eight of Wands เพราะฉะนั้น ความรักก็จะมาโฟกัสในเรื่องการงานเป็นสำคัญเลยค่ะ ถ้าดวงกำลังดีก็ทำงานเถอะค่ะ ชีวิตของคุณถึงจะได้แฮปปี้มีความสุข ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 คือตำแหน่งของสุขภาพค่ะ ได้เป็นใบ The Lovers ค่ะ ก็หมายถึงใบตัณหาราคะหรือความรักนะคะ ความรักในใบนี้ก็อาจจะไม่ใช่เป็นความรักที่จะต้องแต่งงานนะคะ อาจจะมีโอกาสแต่งงานอยู่ประมาณ 50-60% นะคะ นอกนั้นก็อาจจะต้องมีการตัดสินใจค่ะ คุณอาจจะเจอกับภาวะบางอย่างในเรื่องของความรัก อาจจะเจอกับพิษรักหรือรักสามเศร้านะคะ ไม่รู้จะเลือกใครดี ทำให้คุณมีความว้าวุ่นในใจนะคะ คุณได้รู้รสชาติของความรัก ความหอมหวาน แล้วก็พิษของความรักนะคะ ซึ่งมันเป็นวัฏจักรของความรักค่ะ ต้องเจ็บปวด แล้วคุณจะได้เจอกับความรักที่แท้จริงค่ะ ถ้าคุณยังไม่เจอกับพิษของความรักนะคะ คุณอาจจะไม่รู้ค่ะว่าความเจ็บปวดของความรักเป็นอย่างไร และอาจจะรวมถึงสุขภาพของทางด้านความรักก็คือ อาจจะมีเรื่องเกี่ยวข้องกับทางเพศสัมพันธ์ด้วยนะคะ อาจจะมีโรคที่เกี่ยวข้องกับทางเพศสัมพันธ์ให้ระวังเรื่องนี้ด้วย หรือ โรคที่เกี่ยวข้องกับอารมณ์ความรักที่ผิดหวังนะคะ อาจจะทำให้คุณ มีความทุกข์กับ ผลของความรักที่ไม่สมหวังนะคะ ต้องควบคุมสติตัวเองดีๆนะคะ เพราะว่าความรักมีทั้งสมหวังและผิดหวัง เราก็ต้องใช้ใจในการตัดสินนะคะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 คือตำแหน่งศัตรูได้เป็นใบ The Tower ค่ะ ศัตรูของคุณช่วงนี้ก็ ไม่ดีเอาเสียเลยค่ะ ตึกถล่มบ้านพังบ้านระเบิดนะคะ หรือมีบางสิ่งบางอย่าง มีเรื่องถึงขั้นทะเลาะกัน ถ้าเกิดเป็นเรื่องของครอบครัวก็มีเกณฑ์ทะเลาะกันถึงขั้นหย่าร้างนะคะ แต่ถ้าเป็นเรื่องทางธุรกิจก็หมายความว่ามีการเจ๊งเลยค่ะ หรืออยู่ในสภาวะล้มละลายนะคะ ในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 เป็นตำแหน่งของคนรอบข้าง พ่อแม่เพื่อนฝูงเพื่อนร่วมงานหรือคนที่เข้ามาปฏิสัมพันธ์กับคุณนะคะ ช่วงนี้ได้เป็นใบ judgment ค่ะ หรือใบพิพากษานะคะ หลายสิ่งหลายอย่างจะเกี่ยวข้องกับ บุญกรรมในอดีตที่คุณได้สร้างเอาไว้นะคะหากคุณได้ทำกรรมดีเอาไว้ผลตอบแทนก็จะมาสนองคุณค่ะณตอนนี้นะคะอันนี้เป็นเรื่องของบุญทำกรรมแต่งนะคะใบนี้ก็จะบังเกิดกับคนรอบข้างของคุณค่ะในตำแหน่งต่อมาก็คือตำแหน่งความปรารถนาของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ Knight of Wands ค่ะ ใบ Knight of Wands หรืออัศวินทางการงานนะคะใบนี้อัศวินขี่ม้าขาวได้ กระโจนม้านะคะไปข้างหน้าค่ะท่ามกลางภูเขาแล้วก็ทะเลทรายหรือทะเลนะคะเพราะฉะนั้นคุณจะเห็นว่าหลายสิ่งหลายอย่างที่เป็นอุปสรรคขวางหน้าคุณอยู่มีมากมายที่คุณจะต้องก้าวข้ามผ่านมันต้องผ่านมันไปให้ได้ต้องเคลียร์ปัญหาต่างๆที่อยู่ข้างหน้าไปให้ได้แล้วก็พาตัวเองไปสู่ความสำเร็จให้ได้ค่ะคุณปรารถนาเช่นนั้นคุณรู้ว่าช่วงนี้ชีวิตของคุณอาจจะเจอกับอุปสรรคมากมายแต่มันไม่เกินความพยายามและความตั้งใจของคุณค่ะเมื่อคุณเป็นอัศวินคุณคือ ผู้ที่มีจิตใจเด็ดเดี่ยวที่จะทำทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จให้ได้ค่ะ ขอให้คุณสมหวังตามที่ปรารถนานะคะในตำแหน่งต่อมาค่ะเป็นตำแหน่งของโชคลาภของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ King of Wands ค่ะก็คือ ราชาแห่งไม้เท้านะคะหรือราชาแห่งคทาค่ะ โชคลาภของคุณงานคุณจะ โดดเด่นในฐานะของผู้นำทางการงานและคุณก็เป็นที่ยอมรับของคนทั่วไปด้วยนะคะการงานของคุณโดดเด่นสร้างความพึงพอใจและความชื่นชอบในผลงานให้กับผู้คนรอบๆได้เห็นถึงคุณภาพในการทำงานของคุณแล้วก็สร้าง ความมั่นใจแล้วก็มั่นคงให้อาชีพแล้วก็ชีวิตของคุณด้วยค่ะเพราะฉะนั้นช่วงนี้คุณจะมีความมั่นคงมากเป็นพิเศษในเรื่องของการงานนะคะถือว่าเป็นโชคลาภที่ดีมากเลยค่ะในตำแหน่งต่อมาของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ก็คือตำแหน่งสรุปกงล้อจักรวาลของคนที่เกิดในราศีตุลนะคะได้เป็นใบ Temperance ค่ะ ชีวิตของคุณมีการเปลี่ยนแปลงบางสิ่งบางอย่างเกิดขึ้นอาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับการเปลี่ยนแปลงโยกย้ายนะคะหรือย้ายบ้านหรือว่ามีการเคลื่อนที่อพยพย้ายที่อยู่ หากเป็นในเรื่องการงานนะคะก็อาจจะหมายถึงการเปลี่ยนแปลง มียศก็อาจจะโดนเลื่อนยศถอดยศมีขึ้นมีลงรวดเร็วอย่างน่าใจหายนะคะ ทุกคนในโลกใบนี้หนีไม่พ้นความเปลี่ยนแปลงค่ะเพราะว่าไม่มีอะไรจีรังยั่งยืนนะคะไม่มีใครสมหวังกับสิ่งที่ตนเองต้องการตลอดเวลาแล้วก็ไม่มีใครที่ผิดหวังตลอดไปค่ะ ในตำแหน่งต่อมานะคะเป็นตำแหน่งของอนาคตของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 ได้เป็นใบ Knight of Cups ค่ะก็คืออัศวินในเรื่องของความรัก อัศวินขี่ม้าขาว ความมีเสน่ห์ของคุณทำให้คนที่อยู่รายรอบคุณรักแล้วก็ให้ความเมตตากับคุณค่ะ การมีอัธยาศัยไมตรี การแต่งตัวของคุณที่ถูกกาลเทศะ และก็เพิ่มน้ำหอม เพิ่มรอยยิ้ม แล้วก็คำพูดที่อ่อนหวานน่ารักนะคะ ช่วยเสริมให้คนที่อยู่รายล้อมคุณรัก และคุณก็มีโชคดีจากสิ่งนี้ด้วยค่ะ จบลงแล้วนะคะสำหรับ ดวงจักรวาลของคนที่เกิดในราศีตุลประจำเดือนตุลาคม 64 พบกับหมอดูแองเจล่าได้ในคลิปต่อไปนะคะ ฝากกด ติดตาม ช่องทาง YouTube Angela 6565 WorldClass เพื่อเป็นกำลังใจให้หมอดูแองเจล่าด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ